ดูอนิเมะเรื่องไหนดีนะ อะไรเนี่ยแนะนำล่ะเฮ้ยอะไรน่ะ โค้ดกีอัสเหรอ อุ๊ยหล่อดีวะ หล่อจริงๆด้วยหล่อมากเลยใครวะ เออช่างเถอะ <coughs> สวัสดีค่ะพบกับช่อง โลกของอนิเมะ2นะคะวันนี้เราก็จะมาแนะนำอนิเมะเรื่องนึงนะคะ ไม่รู้ว่าทุกคนดูยังนะคะแต่เป็นอนิเมะที่นานพอสมควรแล้วนะคะเนี่ยประมาณว่า ตอนแรกออกอากาศเมื่อ 5 ตุลาคม 2549 ตอนสุดท้ายออกอากาศเมื่อ 28 กันยายน 2551 จำนวนตอน 25 ตอนนะคะ ประมาณนั้นแหละค่ะ ส่วนที่เราจะมาแนะนำเหรอรู้ไหมทำไมเพราะว่ากูโคตรชอบเลยเรื่องนี้ เฮ้ยมันมีประมาณภาค1ภาค2นะคะส่วนภาค3ภาค3มันไม่มีนะบอกก่อนเนี่ยมันมีประมาณว่าจะมีอะไรนะเดี๋ยวมูฟฟี่ไปจะไม่ผิดอ่ะการคืนชีพของลูรุส แล้วจะมาบอกเรื่องนี้มากว่าไอ้อะไรนะพระเอกเราอ่ะ เนี่ยพระเอกเราอ่ะลูรุสวีบิทเนีย คือแบบเป็นไงกูชอบเลยอ่ะประมาณว่าพระเอกอะนะจะมีพลังวิเศษนะ พลังวิเศษประมาณว่าไงนะมันสามารถแบบมีดวงตาไงแต่ว่าประมาณมันมีข้อเสียอย่างหนึ่งนะคือสมมุติมันสั่งใครก็ตามนะคนนึงนะจะสั่งได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นแล้วก็จะสั่งต่อไม่ได้อีกเลยไม่ว่าจะเป็นคำสั่งไหนจะสั่งให้ไปตายหา รับใช้นู่นรับใช้นี่ก็ได้นะคะแต่ว่าสั่งได้แค่ครั้งเดียว ต่อคนหนึ่ง แล้วก็จะมาบอกเรื่องอีกคนนึงนะคะมันชื่อว่า C2 ไอหัวเขียวเนี่ยไอหัวเขียวเนี่ย ไอเนี่ยหัวเขียวเนี่ยคนเนี้ย เนี่ยคนนี้แหละนั่นแหละ C2 เหมือนไม่รู้ว่าใครเป็นนางเอกกันแน่นะคะเพราะว่ามันมีนู่นนี่นั่นนะคะเยอะแยะเลยค่ะแล้วก็มีอีกคนนึงนะคะมันชื่อว่า คุรุรุกิสุซาคุเป็นเพื่อนสนิทของพระเอกเรานะคะเป็นเพื่อนสนิทของลูรุสนะคะ ประมาณว่าเนี่ยมันยังไงนะมันไปเข้าร่วมก่อสวินอะไรต่างๆของประเทศอะไรสักอย่างแหละลืมมาแล้ว แล้ว ไม่รู้ว่าจะเป็นการสปอยหรือเปล่านะแต่เรื่องนี้โค้ดกีอาจจะสนุกมากเลยแล้วลูรุสวีบิทเนียเนี่ยหรือชื่อเล่นชื่อว่าลูรุสนะคะนั่นแหละมันเป็นซีโร่ ซีโร่ก็คือพวกเป็นไงก่อกบฏหรือเป็นฝ่ายร้ายของพวกประเทศนั้นๆนะคะและทำสงครามเพื่อให้ประมาณเป็นผู้ประดงความยุติธรรมนะคะ นั่นแหละแล้วกุรุกุกิสุซาคุนะคะไม่รู้เลยว่าเพื่อนของตัวเองเป็นศัตรูของตัวเอง แล้วก็อีกคนหนึ่งนะคะมันชื่อว่า คาเลนสแตนเฟนหรืออย่างไรเรื่องอ่านถูกป่ะนะนั่นแหละเป็นเพื่อนของพระเอก ในโรงเรียนนะมันจะเป็นผู้หญิงที่เป็นอ่อนโยนเว้ยจะเป็นคนที่ป่วยใช่ไหมแต่ไปข้างนอกนะ อือ หือดีขายวะเนี่ยไม่จริง อะไรปะ ทำไม What ทำไมมันช่างแตกต่างกันจริงตอนในโรงเรียนนะอ่อนโยนยิ่งกว่าอะไรเลย กดผิด อ่อนโยนยิ่งกว่าอะไรเลยแต่พออยู่ข้างนอกปุ๊บทำสงครามปุ๊บ นี่มึงใช่เหรอคนละคนหรือเปล่าวะประมาณว่าอยู่โรงเรียนนี่จะเป็นคนอ่อนโยนแบบที่ใส่ดีมากแต่พออยู่ข้างนอกทำสงครามนี่มึงคนละคนกันเลยไม่กล้าละชิบหายแล้วมันก็ชอบพระเอกเหมือนกัน ดูเรื่อง spoil ขึ้นเลย ต่อไปก็เชอรี่เฟนเนตไม่ถูกหรือเปล่านะนั่นแหละเป็นเพื่อนของพระเอกเหมือนกันแล้วเนี่ยมันชอบพระเอกมาตั้งแต่สมัยเด็กแล้วพระเอกเนี่ยอาจจะเป็นเพื่อนคนนี้ตั้งแต่ไงนะ เป็นเพื่อนคนแรกเลยมั้งนั่นแหละแล้วผู้หญิงคนนี้มันประมาณว่า มันชอบพระเอกเว้ยไม่รู้แล้วคราวนี้พระเอกมันน่าจะชอบคนนี้นะ นั่นแหละ เราไม่กล้าอธิบายอะไรมากอยากจะเป็นการ spoil มากเลยนะถ้าอยากรู้ก็ไปดูเองนะมีภาคแรกภาค2นะคะ เดี๋ยวรอก่อนนะ <laughs> เน็ตช้าเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ต่อไปยูเฟเมียลี่บริทาเนีย ทุกคนแปลกใจไหมว่าทำไม ถึงเห็นว่ามีคนแต่บริทาเนียบริทาเนียรู้ไหมทำไมเพราะมันเป็นนามสกุลของพวกอะไรนะพวกประมาณแบบยังไงผู้ปกครองเมืองมั้งอะไรต่างๆที่เป็นลูกของจักรพรรดิมั้งถ้าจำไม่ผิดนะนั่นแหละ คนที่ชื่อว่ายูเฟเมียนี่คือชื่ออะไรของมันนะนั่นแหละเป็นรักแรกของลูรุส เฮ้ยก็สวยอยู่นะ แล้วก็เป็นยังไงนะ เนี่ยมันก็รู้เหมือนกันว่าลูรุสเนี่ยคือซีโร่ ส่วนต่อไปก็คือ นานาลี่แลมเพอรุส เป็นน้องสาวของลูรุสบีบริทาเนียหรือก็คือเป็นน้องสาวของลูรุสนี่แหละ นั่นแหละนะนานาลี่นี่เพิ่งมารู้ตอนภาค2ตอนที่เท่าไหร่ไม่รู้นะว่าพี่ชายของมันคือซีโร่ผู้ก่อกบฏหรือเป็นศัตรูของประเทศก็ว่าได้นะ นั่นแหละ เรื่องย่อไปนั่นแหละ ต่อไปก็ คอร์เนเลียลีบริทาเนีย ยังไงอะจะบอกว่าเป็นพี่สาวของยูเฟเมียเป็นพี่สาวของยูเฟเมีย นั่นแหละ ประมาณเนี้ย พอเลยนะพอพี่ชายของลูรุตายปุ๊บอันนี้น่าจะมาปกครองแทนนะแล้วพอน้องสาวมันตายปุ๊บมันก็เลยไง มันก็เป็นโรคซึมเศร้าแป๊บนึงแล้วอยู่ดีก็มาต่อสู้แบบคนละคนเลยตอนเหมือนไงนะตอนซึมเศร้าอีกคนนึงซึมเศร้านี่เหมือนจะเป็นคนที่อ่อนแอไปเลยแต่พอต่อสู้นี่มันกลายเป็นอีกคนนึงเลย ต่อไปวีเลต้านู ยังไงมาเป็นลูกน้องก็ว่าได้แหละย่อๆไป มีหลายคนมากๆนะนี่คือตัวละครที่อยู่ในเรื่องแบบออกมาเยอะที่สุดนะประมาณนั้นแหละ ต่อไปมิเร เอฟอะไรเนี่ย มิเรเอฟลอต ต่อไปอันนี้แหละ ตัวละครหลักเยอะๆมากเลย ชาซีวิทเนีย คือจักรพรรดิเว้ยหรือคือพ่อของลูรุต นั่นแหละย่อๆเดี๋ยวคลิปมันยาวเกินไงเพราะของเรามาห้ามเกิน15 นาทีนีน่าไอน์สไตน์ เป็นคนที่ไงเป็นคนที่ชอบองค์หญิงลูน่ามากเลย ชื่อองค์หญิงลูน่าปะวะ องค์หญิง ไม่ใช่ องค์หญิง ยูเฟเมีย พูดผิด จำชื่อใครไม่ได้เลยใช่ไหม ต่อไป เจเรเมียตอนแรกนะประมาณเจเรเมียน่าจะเป็นศัตรูนะแต่หลังๆอ่ะพอรู้ชื่อแม่ของแล้วนะลูรุตเนี่ยมันก็กลายเป็นพรรคพวกไปเลย ส่วนนี่วะ ชื่ออะไรไม่รู้กว่าไม่ออก <laughs> ที่เหลือก็จะเริ่มเป็นเพื่อนแล้วคนเล็กก็เป็นเพื่อนเว้ย ต่อไปคนนี้ก็เป็นผู้สร้างหุ่นยนต์ชื่อว่าลอยแอสพลัน ตอนแรกก็เป็นฝ่ายศัตรูของลูรุตเหมือนกันนะ ต่อไปเป็น เซเซีย ก็เป็นเพื่อนของไอ้นี่นะไอ้นี่นี่ประมาณไงนะกลัวไอ้นี่มากเลยแหละกลัวเซเซียวมาก เซเซียว ต่อไปดีฮาร์ดนี่นะคะดีฮาร์ด เป็นประมาณนะเป็นนักข่าวนะมันยังไงอ่ะมันไปได้ทุกที่อ่ะหามีข่าวไหนที่มันสนใจมันจะไปอยู่ฝั่งนั้นเลยตอนแรกมันก็ไปอยู่ฝั่งจักรพรรดิแต่อยู่ดีมันก็ไปอยู่ฝั่งลูรุตแล้วมันก็หักหลังลูรุตไปอยู่ฝั่งนั้นอีกมันจะบอกว่าไปอยู่ฝั่งไหนก็ได้ขอให้กูได้ทำข่าวที่มันสุดยอดก็พอ อันนี้ก็เป็นเพื่อนนะชื่อว่าชินอิจิโร่ทามากิ มันก็เป็นเพื่อนของไอ้นี่เหมือนกันนะไอ้เนี่ยอะไรวะหัวหยิกอะไรอย่างแหละ ต่อไปนะคะก็เป็นชื่อว่า รักชัตตะ ชิวล่าเป็นคนทำหุ่นยนต์เหมือนกันนะแต่นี่จะอยู่ฝ่ายลูรุตนะคนเมื่อกี้ที่มาทำหุ่นยนต์เนี่ยเป็นฝ่ายจักรพรรดิหรือว่าเป็นฝ่ายศัตรูของลูรุตนะ ต่อไป เคียวชิโร่โทโด ก็เป็นไงนะมันเป็นคนญี่ปุ่นไง นั่นแหละมันก็เลยตอนแรกมันก็ไงนะมันรู้แผนของลูรุตตีนะแล้วมันก็ไปอยู่ฝ่ายของลูรุตส่วนอีนี่เอ้ยเสือคนนี้มันชื่อว่ารีวัตคาดิมอนเป็นเพื่อนของลูรุตเหมือนกันก่อนที่ลูรุตจะมีพลังนะ ต่อไปก็ชื่อเหมือนกันมันชื่อว่า V2 เหมือนกับหัวเขียวนะแต่มันจะเป็นไง มันก็จะมีอะไรนะกีอัสเหมือนกัน นั่นแหละนะ สำหรับทุกคนที่สงสัยนะคะว่ากีอัสคืออะไรนะเดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟังกีอัสก็คือพลังแห่งพลังประมาณว่าสามารถออกคำสั่งอะไรก็ได้ใช่ไหมของลูรุตเนี่ยมันจะมีพลังแตกต่างกันนะคะของลูรุตเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะ ของลูลุสมันก็สามารถสั่งอะไรก็ได้สั่งให้ใครทำอะไรได้ข้อเสียของมันคือสั่งได้แค่รอบเดียวและเหมือนเมดูซ่าทุกคนรู้จักเมดูซ่าปะถ้ารู้จักแล้วก็ประมาณว่ามันต้องจ้องตาคนคนนั้น ถึงมันจะสั่งได้ นั่นแหละแต่ถ้าหากไม่มองตาคนนั้นนะ ก็จะประมาณว่าก็จะสั่งไม่ได้ เรื่องนี้มันก็จะเกี่ยวกับหุ่นยนต์นะลืมบอกไป นั่นแหละแต่ให้รู้ตอนนี้ขอลบชื่อก่อน เดี๋ยวเราจะมาเล่าเรื่องย่อยๆฟังกันส่วนจักรพรรดิเนี่ยมันมีพลังหนึ่งอย่างก็คือ มันมีพลังสามารถลบความทรงจำได้แล้วตอนภาค2เนี่ยลูรุสโดนลบความทรงจำจากภาคแรกมาแล้วภาค2อ่ะซีทูมันไปหาไปนี่คือการ spoil เรื่องๆแล้ว <laughs> นั่นแหละ แล้วอะไรมั้ง ก็ประมาณนั่นแหละนะคะส่วนอีกคนนึงนะมันไม่มีในเรื่องนี้นะแต่ว่าจะบอกว่าไงนะมันเคยรู้จักกับ C2 หรืออีหัวเขียวนะหัวเขียวมาก่อนนะประมาณว่า C2 นะมันจะมีพลังอย่างหนึ่งนะ C2 อ่ะมันทำพันธสัญญากับลูรุสว่ามันจะอะไรอะไรต่างๆแต่มันตอนแรกมันก็ไม่บอกนะว่ามันทำพันธสัญญาอะไรอ่ะแต่ลูรุสได้พลังมาแล้วมันก็ทำตามนะ ส่วนหัว อีกคนนึงนะมันจะมาเอา C2 ไปเพราะมันชอบ C2 มากไงมันสามารถยังไงนะสามารถเป็นพลังจิตอะสามารถอ่านใจได้นะแต่ข้อเสียของมันคือถ้าสมมติมันบังคับไม่ได้นะ มันก็จะ ขอโทษทีนะคะพอดีว่าเมื่อกี้พี่ชายเข้ามาในห้องนะประมาณนั้นแหละประมาณว่า ไอ้คำประมาณนี้ใช้หลายรอบแล้วปะทุกคนอาจจะรำคาญนะถ้าสมมติเรา เราอ่านผิดหรือบอกผิดนะคะต้องขออภัยด้วยอย่าด่าเขานะเขาไม่รู้เรื่องเขาว่าอย่างนี้นะเพิ่งแบบบอกเรื่องนี้แต่ขอแนะนำจริงนะเรื่องนี้สนุกจริง อย่าลืมไปดูโค้ดกีอัสนะเห็นแม่งเลยนะเราจะมาถ่ายเพลงกันไม่ทีแล้วนะเจอไอ้โค้ดกีอัสทุกคลิปเลยอะแล้วเราก็เริ่มจำเพลงของมันได้แล้วพอทายผิดแล้วว่าไม่ใช่โค้ดกีอัสคืออะไรอะกูได้บอกว่าหัวขาขอโทษแล้วค่ะ คือว่ามันหล่อจริงด้วยเนี่ยเห็นเนี่ยคือโคตรเกลียดเลยอะ ประมาณว่าตอนสุดท้ายนะนี่คือ spoil นะอยู่ในช่วง spoil ไอ้เนี่ยนะเพื่อนของมันนะมาแทงลูรุสเว้ยเพราะว่าลูรุสอะสั่งให้เพื่อนของมันมาแทงไงเพราะมันเป็นฝ่ายดีไงมันต้องการที่จะชดใช้เพราะมันฆ่าคนอื่นไปหลายคนแล้ว ส่วนอีนี่ ภาค2เหมือนกันมันจะปลอมตัวเป็นน้องชายไง ที่จริงมันมีน้องสาวนะแต่ว่ามันลบความทรงจำไอ้นี่มันเลยเข้ามาแทรกแซงเพื่อบังคับลูรุสแต่ตัวสุดท้ายก็อยู่ฝั่งลูรุสเหมือนกันนะไอ้นี่ก็มีกีอัสเหมือนกันแต่กีอัสของมันที่สามารถอยู่เวลาได้ก็ถือว่าสุดยอดนะแต่ว่าความอันตรายก็อยู่กับกีอัสเหมือนกันมันมีข้อเสียคือมันใช้เวลาได้ไม่กี่วินาทีเลยนะทีว่าก็ไม่รู้เหมือนกัน แล้วถ้าสมมติใช้มากเกินไปนะหัวใจมันจะหยุดเต้นแล้วก็ตายเลยไม่เหมือนกับกีอัสอันอื่นที่ใช้แล้วไม่ตายนะ ประมาณว่าเนี่ย อันเนี้ยซีทูมันเล่าเรื่องในอดีตแต่ไม่บอกนะภาคไหนเดี๋ยว spoil มากไป <laughs> ส่วนไอ้ผมขาวที่มันอยู่กับซีทูก่อนรุดนะ มันมีพลังมาแล้วแหละ ต่อไปก็มาเรื่องย่อกันเลยดีไหม เรื่องย่ออย่างไงวะสักครู่นะ เนเต้นนี่คือปกของภาคแรกนะที่จะไม่ผิดนะ <laughs> แต่ถ้าอยากรู้แล้วก็เดี๋ยวเรามีลิงก์ไว้ข้างล่างนะ ปี 2018 เกิดสงครามแบ่งแยกออกตัวเป็นเอกราชจากบริทาเนียในสงครามพลเมืองต่อต้าน ครั้งนี้ถูกเรียกแล้วแบ็คเรกูลอร์ แต่ผลลัพธ์ของสงครามครั้งนี้คือความพ่ายแพ้ของเหล่าภาคีอัศวินดำและซีโร่ คือประมาณว่าซีโร่มันตั้งภาคีอัศวินดำไงเข้าใจไหมนั่นแหละ ก็หายสาบสูญไปโดยบริทาเนียลงความเห็นว่าได้เสียชีวิตหลังการรบ1 ปีต่อมาปี 2019 ผู้ก่อการร้ายนามว่าซีโร่ที่น่าจะตายไปแล้ว ปรากฏตัวขึ้นและประกาศสร้างสหพันธ์ญี่ปุ่นอีกครั้งใน มันเป็นยังไงนะไอชื่อของไอเนี่ย AREA 11น่ะนั่นแหละ มันเป็นชื่อที่อะไรนะ คนที่ทำสงครามชนะประเทศญี่ปุ่นน่ะเรียกพวกญี่ปุ่นว่าอย่างนั้นน่ะบริทาเนียจึง พยายามทุกวิถีทางเพื่อจับกลุ่มตัวซีโร่โอเคงั้นเดี๋ยวกดลิงก์ก่อน กดลิงก์กดลิงก์ข้างล่างลิงก์โอเค ถ้าอยากดูก็ดูได้นะใต้คลิปเราเลย คือประมาณมันก็มีหลายตอนอย่างนะแต่สนุกจริงนะเว้ยตอนแรกก็เบื่อว่าเอ้ยมันมีทำสงครามอย่างเดียวเลยอะแต่พอดูไปดูมาก็สนุกดีนะโดยเฉพาะตอนสุดท้ายอะนั่นแหละค่ะก็จบไปกับโค้ดกีอัสนะคะ โอเคนะคะ ขอบคุณมากนะคะที่รับชม ถ้าสมมุติเราบอกอะไรผิดหรือพูดผิดไปนะขออภัยนะคะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะ